สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องสมายนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้น้องสมายก็กำลังไปตามหาซื้อตุ๊กตาอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนาะ เพราะว่านางอยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน อันนี้นะคะเป็นเค้ก เค้กทุเรียนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารีวิวก่อนเนาะ เค้กน่าอร่อยมากเลย เค้กทุเรียนแล้วก็มีโพนี่ม้าแห่งความโชคดีนะคะ ตกแต่งด้วยนะคะ อันนี้คือสองปอนด์นะคะทุกคน อ่า เค้ก เค้กทุเรียนนะคะ ปอนด์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน อันนี้สองปอนด์ก็เจ็ดร้อยนะคะ ซึ่งก็ได้น้ำที่เขาบอกว่าน้ำราดนะคะ น่าอร่อยมากเลย เมื่อไหร่จะเป่าเค้กนะคะ แล้วเราก็จะได้กินกันนะคะ <laughs> อันนี้ซื้อเพราะว่าความอยากกินทุเรียนของคุณแม่เองนะคะ แล้วก็น้องสมายเขาก็ชอบทุเรียนด้วยนะคะ ทุกคน เราก็เลยซื้อเค้กทุเรียนให้นะคะ ปีนี้ น้องสมายเก้าขวบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามตอนเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องสมายเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปหาน้องสมายที่ร้านปาวานใจดีค่ะ
ขอบคุณพ่อคิดกับแม่ตานะคะ ที่เอาเงินให้หนูกับซื้อเค้กให้หนูขอบคุณมากมากๆค่ะ
นี่ค่ะ เค้กค่ะ
ก็ซอยบางให้กูเนี่ยสู สวยเนี่ย เดินไป Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่ะหนึ่งสองสาม เอาอธิษฐานอธิษฐานเร็วอธิษฐาน
อธิษฐานในใจ
ขออะไร เอาเป่าเค้กเป่าทิพย์เป่าเทียน
ไม่มีไฟค่ะค่ะพบกับช่องรอยยิ้มความสุขนะคะวันนี้นะคะ มันคือวันเกิดน้องสมายค่ะ
นี่นะคะที่เรานำเค้กมาเซอร์ไพรส์น้องไฮนะคะ แล้วก็มีมีอีกหนึ่งปอนด์นะคะ อันนี้ขอบคุณ แม่ตากับพ่อทิศด้วยนะคะ
น้องสมาย
อ่า love น้องสมายนะคะ อ่า น้องสมายรู้สึกยังไงคะวันนี้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ทำไมไม่เต้น ตื่นแล้วก็เต้นอยู่
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
อ่าขอให้น้องสมายเป็นเด็กดีนะคะ เรียนเก่งๆ เป็นที่รักของทุกคนนะลูก
ค่ะ
อ่า
อันนี้คือเค้กโพนี่ โพนี่ หนูนึกว่าจะมีเค้กอย่างอื่นไม่ใช่โพนี่
เฮ้ย พอลี่
โอเค ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ น้องสมาย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องสมายด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกุ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ